ในช่วงค่ำคืนระหว่างวันที่ 26 และ 27 สิงหาคม 2025 แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าฝูงโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนได้ถูกปล่อยออกจากฐานปล่อยโดรนในยูเครน มันพุ่งทะยานเข้าไปยังพื้นที่ทางตอนใต้ของยูเครนทางตะวันออก และพุ่งทะยานขึ้นไปยังทางเหนือ ในฝั่งของรัสเซียครับ ตามการรายงานเบื้องต้นจากแหล่งข่าวในท้องถิ่นของรัสเซียในรอสตอฟออนดอน ชาวบ้านในท้องถิ่นได้มีการพบเห็นโดรนคามิกาเซ่บินเข้าไปในพื้นที่รอสตอฟออนดอน หลังจากนั้นในช่วงเวลาไม่นานมันก็พุ่งทะยานเข้าใส่อาคารแห่งหนึ่งในรอสตอฟออนดอน จากนั้นก็มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นพร้อมกับกลุ่มควันสีดำสีเทาพร้อมกับเปลวไฟที่พวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า คาดว่าคงจะเป็นพื้นที่สำคัญทางทหารของกองทัพรัสเซียครับ ส่วนโดรนคามิกาเซ่ลำอื่นๆที่พุ่งทะยานไปยังทางตอนใต้ของรอสตอฟออนดอนไปยังโนโวรอซิส พุ่งทะยานไปยังซาราตอฟ พุ่งทะยานไปยังเพนซาและบาลาโคโว ยังไม่ทราบผลกระทบที่เกิดขึ้นครับ และนอกจากนี้โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนยังพุ่งทะยานเข้าไปยังเซวาสโตปอลในแหลมไครเมียด้วยเช่นกัน ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคือระหว่างวันที่ 26 และ 27 สิงหาคม 2025 มีรายงานว่าเกิดเหตุแผ่นดินไหวระดับ 5.5 แมกนิจูดในดาเกสถานประเทศรัสเซีย ตามการรายงานได้ระบุว่าจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ในพื้นที่ทะเลแคสเปียน ชาวบ้านในท้องถิ่นดาเกสถานต่างได้พากันวิ่งออกจากอาคารบ้านเรือนไปยืนอยู่กลางถนน เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากแผ่นดินไหวในครั้งนี้ ยังไม่มีการรายงานผลกระทบที่เกิดขึ้นครับ แผ่นดินไหวระดับ 5.5 แมกนิจูดก็อาจจะไม่สามารถทำให้อาคารบ้านเรือนที่มีโครงสร้างแข็งแรงพังถล่มลงมาได้ครับ แต่ว่าโดย ปฏิกิริยาโต้ตอบต่อเหตุการณ์แผ่นดินไหวนั้น การรักษาชีวิตก็เป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอันดับแรก ดังนั้น เมื่อชาวบ้านรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหว ก็จำเป็นจะต้องรักษาความปลอดภัยให้กับชีวิตเอาไว้ก่อนครับ แต่ว่าถ้าแผ่นดินไหวระดับ 7 แมกนิจูดขึ้นไปจนถึง 8 กว่าๆนี่ก็ มันก็ทำให้เกิดความเสี่ยงต่ออาคารสิ่งปลูกสร้างที่อาจจะพังถล่มลงมาได้ ถ้าไม่ได้สร้างให้โครงสร้างมีความแข็งแรงเพื่อป้องกันแผ่นดินไหว รวมทั้งวัสดุก่อสร้างหรือเหล็กที่ไม่ได้มาตรฐาน หรือมีการลดสเปควัสดุ ก็อาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงเวลาที่มีการสร้างเสร็จแล้ว และเมื่อเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว อย่างไรก็ตามแม้ว่าการก่อสร้างจะสร้างถูกต้องตามแบบใช้วัสดุดีมีคุณภาพมากเพียงใด แต่ถ้าเกิดแผ่นดินไหวเกิดขึ้น และสามารถรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน หลักการปฏิบัติที่สำคัญและจำเป็นในขั้นแรกคือการที่จะต้องออกจากอาคารสิ่งปลูกสร้างต่างๆไปยืนอยู่ในพื้นที่เปิดโล่ง เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นและเป็นอันตรายที่ไม่อาจคาดเดาได้จากแผ่นดินไหวครับสวัสดีครับ